สวัสดีครับ พบกับลุงเสกอีกแล้วนะครับ คลิปนี้ลุงเสกจะมาคืนค่าโรงงานของmi TV Stick นะ เพราะว่า ลุงเสกใช้ไปรู้สึกว่ามันอืดแล้วมันช้านะ แบบว่าลุงเสกได้ลบพวกไฟล์เอกสารอะไรหมดแล้ว แต่รู้สึกว่ามันยังช้า ทีนี้ลุงเสกก็คิดว่าเดี๋ยวเราจะมาคืนค่าโรงงานเจ้า mi TV Stick กันเลยเนาะ เพราะว่า ถามว่าเอ๊ะมันมีแอปหลายๆตัวในนี่ลุงเสกไม่เสียดายหรออันนี้ลุงเสกไม่เสียดายหรอกเพราะว่าเดี๋ยวลุงเสกติดตั้งใหม่เพราะว่าลุงเสกมีลิงก์ของมันอยู่แล้วแหละแต่ว่าการคืนค่าของโรงงานเนี่ยนะครับ ก็ให้เรามาที่รูปฟันเฟืองเนาะนี่นะครับ ถ้าใครไม่อยากคืนค่าของโรงงานก็ไม่ต้องไปคืนค่ามันนะครับอันนี้ผมอยากจะคืนค่า เพราะว่าซื้อมารีวิวเนาะก็ไม่เป็นไรนะเนี่ยมาที่รูปฟันเฟืองแล้วก็มาตรงคำว่า กำหนดอุปกรณ์นะครับเราก็ลงมานะครับนี่เลื่อนลงมาเลยแล้วก็จะเห็นตรงนี้ reset นะครับรีเซ็ต ทีนี้เราก็อ่านดูเขาบอกว่าการดำเนินการนี้จะลบข้อมูลทั้งหมดจาก ที่จัดเก็บข้อมูลภายในเนาะอุปกรณ์ได้แก่บัญชี Google ตั้งค่าและระบบ และแอปที่เราเคยดาวน์โหลดเนาะอันนี้ก็ไม่เป็นไรอันนี้เพราะว่าลุงเสกเองเนี่ยเคย ดาวน์โหลดไว้แล้ว แต่ว่าลุงเสกก็จะมารีเซ็ตเลยเนาะอันนี้ก็เราก็มารีเซ็ตนะใครที่แบบเคยดาวน์โหลดอะไรไว้ก็หรือว่าเคยมีลิงก์ก็ควรจะเก็บไว้นะ อันนี้ลุงเสกก็จะรีเซ็ตเลยนะครับรีเซ็ตนะครับนี่ รีเซ็ตเลยนะครับ นี่นะครับรีเซ็ตเลยแล้วก็ลบทุกอย่างเนาะ นี่นะครับลบทุกอย่างเลยโอเคลบทุกอย่าง เพราะว่าการลบทุกอย่างเนี่ยมันจะลบหมดเลยนะ ไม่ว่าที่เราจะเคยดาวน์โหลดจาก APK หรืออะไรก็แล้วแต่นะ อันนี้ลบทุกอย่างนะครับกำลัง restart นะครับนี่ ก็ เวลามัน restart ขึ้นมานะครับ ให้เราหยิบรีโมทมาด้วยเนาะก็คือคล้ายๆกับว่าเราซื้อไออุปกรณ์mi TV Stick มา ใหม่ๆเลยมันก็จะให้เราตั้งค่าคล้ายๆกับที่เราซื้อมานะครับ นะครับ นี่กำลังขึ้นมาเนาะอันนี้ก็เห็นไหม กำลังลบนี่นะครับเขาก็กำลังลบให้เราเนาะเนี่ยทุกอย่างนะ ใครไม่อยากคืนค่าโรงงานหรือไม่ต้องอะไรนี่ก็ไม่ต้องไปทำมันนะครับเพื่อความปลอดภัยของ เครื่องของท่านเองนะอย่ามาโทษลุงเสกว่าเอ้ยทำตามลุงเสกแล้วเป็นนู่นเป็นนี่อันนี้ลุงเสกบอกไว้ก่อนไม่ลบก็ไม่เป็นไรถ้าอยากลบก็ลบนะ แต่ถ้าลบแล้วพังมาโทษลุงเสกไม่ได้อันนี้เครื่องของลุงเสกเองนะครับหลังจากที่เราลบอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ มันก็จะขึ้นมาแบบนี้นี่ ก็คือคืนค่าของโรงงานอันนี้ลุงเสกเอามาต่อเข้ากับจอคอมพิวเตอร์นะมันอาจจะดูหน่วงๆนะแต่ว่าเอาไปใช้กับทีวีจอไม่ได้หน่วงเลยนะเร็วนะครับบอกไว้ก่อนนะอันนี้เอามาต่อเข้ากับจอคอมพิวเตอร์แล้วก็ผ่านไอ้เจ้า OBS เนาะมันต้องผ่านกล่องนะครับมันก็เลยดูแบบช้าแบบหน่วงแต่ว่า หลังจากที่เรารีเซ็ตเนี่ยเอาไปต่อเข้ากับทีวีอะไรเนี่ยมันเร็วขึ้นอยู่นะครับเพราะว่าลุงเสกเคยรีแล้วทีหนึ่งนะหลังจากที่ลุงเสกเคยติดตั้งแอปลงแอปเยอะเกินทีเนี้ยก็จริงอยู่ว่าบางทีเราเคยลบอะไรแล้วแต่ว่ามันยังมีไฟล์อื่นๆเก็บค้างอยู่เนาะ มันก็เลยยังทำให้อุปกรณ์นั้นๆมันมีการเก็บข้อมูลเยอะเกินนะบางทีคิดว่านะหลังจากที่เราลบอะไรเสร็จแล้วเนาะมันก็จะเห็นไอ้เจ้ารีโมทขึ้นมานะให้เราทำตามมันนะครับให้เรากดปุ่มตรงกลางนะครับ หลังจากที่เรากดปุ่มตรงกลางตามเขาเสร็จแล้วนะครับเราก็มาดูไอ้ปุ่มที่เขาบอกนะครับซ้ายขวาตามที่รูปภาพขึ้นมานะครับกดปล่อยกดปล่อยนะครับกดแล้วก็ปล่อย เห็นไหมมันจะมีเลเซอร์ขึ้นมาเนาะสีเขียวๆเมื่อกี้ที่ว่ากดปล่อยไม่ใช่นะกดแช่ไว้นะครับให้เรากดแช่กดค้างไว้นะ มันจะขึ้นไปเนาะมันจะมีเลเซอร์ยิงขึ้นไปเนาะ หลังจากนั้นจะมีเครื่องหมายถูกต้องอันนี้ให้เราเลือกภาษานะครับว่าเราจะเลือกภาษาอะไรเนาะ เราก็มาหาภาษาไทยเลยนะครับนี่ ไม่แน่ใจว่าภาษาไทยอยู่ตรงไหนเนาะ เมื่อกี้เหมือน จะผ่านแวบๆนะ ภาษาไทยเขียนเป็นภาษาไทยเลย แล้วก็ ภูมิภาคเราอยู่ตรงไหนเนี่ยอันนี้ เราก็ประเทศไทยนี่แหละ เนาะนี่ประเทศไทยนี่ไทยนะครับ ใครอยู่ประเทศไหนก็เลือกประเทศนั้นนะครับ อันนี้ก็รอสักครู่เนาะเท่านี้เองนะครับ ใจเย็นๆเนาะ นี่นะครับเขาบอกว่าต้องการตั้งค่าทีวีนะครับอันนี้เราก็แค่ กดข้ามไปก่อนนะนี่ ก็กดข้ามมาก่อนอันนี้ใครมี Wi-Fi ก็ใส่ชื่ออะไรก็ให้มันเรียบร้อยนะครับอันนี้ก็ยอมรับนะครับ นี่นะครับ อันนี้ไม่นะครับอันนี้ผมไม่เนาะนี่ก็ไม่นะครับ นี่ ก็กดไปเรื่อยๆเนาะกดปุ่มตรงกลางนะครับกดไป next ไปนะครับนี่นะครับ นี่ก็ยอมรับเขาเนาะ ตอนนี้เองนะ จะมาแล้วนี่ตั้งค่าทีวีให้เสร็จเพราะว่าตรงนี้ลุงเสกยังไม่ตั้งค่าให้มันเสร็จนะนี่ถามว่าทำไมถึงรีเซ็ตคืนค่าโรงงานก็คือ เข้าใจเนาะความรู้สึกบางทีเวลาเราใช้เข้าไปมันก็รู้สึกอืดๆหน่วงๆนะแต่ว่าแอปมันจะหายหมดนะเพื่อนๆแอปที่เราเคยลงอะไรไว้เนี่ยของ APK หรือว่านู่นนี่นั่นมันจะหายหมดเนาะก่อนที่เราจะลบหรืออะไรนะครับหรือว่ารีเซ็ตคืนค่าโรงงานเราควรที่จะเซฟพวกไฟล์แอปไฟล์อะไรต่างๆไว้นะถ้าใครไม่เซฟก็ไม่เป็นไรเราค่อยโหลดใหม่ก็ได้เนาะไม่ยากนะอันนี้ เป็น ความรู้สึกของลุงเสกเองนะอันนี้ก็ลองให้เพื่อนๆไปทำตามหรือว่าใครไม่อยากทำตามก็ไม่เป็นไรใครไม่อยากคืนค่าโรงงานก็ไม่เป็นไรเนาะคลิปนี้หวังว่าคงจะถูกใจนะครับเท่านี้เองเนาะนี่นะครับ นี่นะครับเราก็มารูปฟันเฟืองนี่เพื่อที่จะมาใส่ รายละเอียดของเราให้เรียบร้อยไม่ว่าจะเป็นWi-Fi หรือว่าบัญชีเข้าใช้งานเนาะนะครับอันนี้ลุงเสกยังไม่ทันได้ใส่นะ อันนี้ลุงเสกขอจบเพียงเท่านี้นะครับคลิปนี้ก็ขอบคุณนะครับไหลลื่นจริงๆนะครับเร็วแรงนะครับลองไปทำดูเนาะไม่ทำก็ไม่เป็นไรนะคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ไปแล้วนะครับ